มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ มาเกี่ยวข้าวจ้าวหอมมะลิดำครับเอามาใส่นาปรังครับ ที่จริงมันเป็นข้าวอันใส่นาปีนะครับ แต่ว่าเอามาใส่ข้าวนาปรังได้คือกันครับ แต่ว่ามันจะเกี่ยวหลังไอ้ข้าวอันอีแดงอยู่ครับ มาเกี่ยวเอา มื้อนั้นบักเข็บลงโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย เหลือแต่กลางครับ มาเกี่ยวมื้อนี้ มันเก็บลงอยู่ในขี้ดินดำปื้อปื้ออยู่ครับ อันนี้ก็เกี่ยวแล้วก็สิตีเอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ใส่นาปีปีหน้าครับ ก็สิพอได้พันธุ์อยู่แหละครับนี่ครับ ใส่บ่หลายดอกครับ ใส่ไฮ่หนึ่งนิดหน่อยครับ โอ้เกี่ยวไปมาสอนไปโลนเต็มดินครับต้องใส่ไฮ่นี่ปีหน้านี่บ่ต้อง หว่านแล้ว หนาตึบเลยครับ ข้าวพันธุ์นี่แตกกอดีขึ้นอย่างนี้ครับ ตอนหว่านหว่านห่างๆครับ ว่าดิ โอ้ยมึงคุณนะครับ มันโลนบ่เข็บโลนครับโอ้ยหนาตึบเลยครับ เดี๋ยวเสียดายครับพันธุ์ข้าวจ้าวมะลิดำของเอามาจากไอ้ ศูนย์วิจัยข้าวหนองคายนะครับ ข้าวพันธุ์นี่ โอ้มัน <coughs> มีประโยชน์หลายอย่างครับ ดีก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ดีก็ข้าวหอมนิลครับ สายสุขภาพครับ เอาไปมาเอาพันธุ์ไปปลูกไปดำไว้ได้ครับปีหน้า ผู้ใดรักสุขภาพสายสุขภาพ เขาไป search เบิ่งใน YouTube ด้วยครับโอ้มันมีประโยชน์หลายอย่างข้าวจ้าวหอมมะลิดำครับ โอ้ยบนเอาเฮียเตรียมเบิดแน่นเปี้ยเลย ปีหน้าให้นี่นี่บ่ต้อง ใส่พันธุ์เลยครับบ่ต้องหว่านเลยครับ น้ำขึ้นมาแล้วก็มันขึ้นมาเองนะ บ่ต้องบ่ต้องหว่านนะคิดว่า เสียดายครับเสียดายเขา มานี่ก็เหลือแต่ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละครับ ครับ นี่ครับ มาเกี่ยวเอาไปตีเอาเกี่ยวยาวๆไว้จะตีบ่ต้องตีเขาสนุว่าซั่นก็เลยเกี่ยวยาวๆไว้ โอ้ยโลนเต็มดินเต็มดอนพี่น้อง เสียดายเขาครับ เอามาใส่ถ้วยเดียวได้ครับไหมเนี่ย บ่พอเครื่องกิโลครับนี่ให้นี่ มานั่งห้างมาลงโต้งเตียงแตกกอดีขนาดครับ พันนี่แตกกอดีครับ ไอ ศูนย์วิจัยข้าวหนองคายมันบอกว่า มันเป็นข้าวพันธุ์ใส่นาปี แต่ว่าอันนี้มาทดลองใส่นาปรังกะโอเคก็ได้ผลอยู่ครับ นี่เฮ็ดไว้กินนะครับ สายสุขภาพครับ สายอินทรีย์ครับเกษตรอินทรีย์เฮ็ดเกษตรอินทรีย์เฮ็ดอัน เพื่ออันสุขภาพร่างกายเขาจะของใส่พันธุ์นี้ไว้กินนะครับข้าวจ้าวเป็นข้าวจ้าวครับ เพิ่นว่าหอมนุ่ม บ่แข็งคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ <coughs> กับว่าท่านได้กินนะครับอีกทดลองเบิ่งอยู่ อ่า นี่ครับพุ่นน่ะตากอีกแดดหนึงก็สิมากู้แล้วครับ ก็สิมาฟาด แล้วก็สิเก็บพันธุ์ไว้ใส่ นาปีปีหน้านะครับเนาะ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ ไอ้ เขามาเบิ่งกันจะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสาวเอ Channel นำเลยครับเด้อสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ